สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดินตามทางธรรม ที่จะชวนทุกคนมาสำรวจเส้นทางแห่งความสงบในใจ โดยวิธีที่ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามมากจนเกินไป วันนี้ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามทุกคน ท่านผู้ฟังครับ คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้ หมดกำลังใจ เหมือนแบกภูเขาทั้งลูกไว้บนบ่าไหมครับ บางทีคุณอาจจะกำลังทำทุกอย่างในชีวิตอย่างเต็มที่ ตั้งใจทำงาน ดูแลคนรอบข้าง พยายามเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวัน แต่ทำไมทำไม ความสุขที่แท้จริงถึงได้ดูห่างไกลเหลือเกิน หลายคนบอกว่า ถ้าอยากสงบต้องไปวัด ต้องสวดมนต์ ต้องนั่งสมาธิ แต่สำหรับคนอย่างเราๆ ที่ต้องทำงาน ต้องเลี้ยงดูครอบครัว ต้องเผชิญกับความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน แค่หาเวลาหายใจยังยากเลย แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งหลับตาเป็นชั่วโมงชั่วโมงล่ะครับ
คุณเคยคิดไหมว่าการภาวนา การปฏิบัติธรรม มันต้องยากขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องมีผ้าคลุมสีขาว ต้องนั่งหลังตรงเป็นรูปปั้น ต้องท่องบทสวดที่จำไม่ได้ ต้องอยู่ในสถานที่เงียบสงัด ต้องมีอาจารย์สอน ต้องไปเข้าคอร์ส แค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คือกับดักที่หลายคนติดอยู่ กับดักที่ทำให้เรามองว่า การภาวนาเป็นเรื่องของคนที่มีเวลาว่าง เป็นเรื่องของคนที่มีจิตใจแข็งแกร่ง ไม่ใช่เรื่องของคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆ แต่ผมอยากจะบอกว่า จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลย ลองคิดดูนะครับ ความสงบ ความสุขที่แท้จริง มันไม่ใช่ของที่ต้องไปไขว่คว้าจากที่ไหนไกล มันอยู่ในตัวเรานี่แหละ แต่มันถูกปกคลุมด้วยความวุ่นวายในใจ เหมือนน้ำที่ถูกโคลนตมกวนจนขุ่น สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การพยายามตักโคลนออก แต่เป็นการปล่อยให้โคลนมันค่อยๆตกตะกอนจนน้ำใสขึ้นเอง การภาวนาก็เหมือนกันครับ เราไม่จำเป็นต้องไปฝืนให้จิตใจสงบ แต่เราแค่ต้องสร้างโอกาสให้ความสงบมันเกิดขึ้นเอง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าคุณวิทย์ คุณวิทย์เป็นชายวัยกลางคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกยุคดิจิทัลอย่างเต็มที่ ตื่นเช้ามาก็หยิบโทรศัพท์ เลื่อนดูข่าวสาร ตอบอีเมล ทำงานหนักจนดึกดื่น กลับถึงบ้านก็ยังวุ่นวายกับเรื่องงาน เขาเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถ แต่ไม่เคยมีความสุขเลย วันหนึ่ง คุณวิทย์ได้ไปพบกับพระอาจารย์รูปหนึ่ง พระอาจารย์ท่านนั้นไม่ได้สอนให้เขาไปนั่งสมาธิแบบจริงจัง แต่กลับถามคำถามที่ทำให้คุณวิทย์อึ้งไปเลย
โยม เหนื่อยไหม พระอาจารย์ถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล คุณวิทย์ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะมันเป็นคำถามที่ตรงใจเขาที่สุดในตอนนั้น เขาพยักหน้าช้าๆ ความเหนื่อยของโยม มันไม่ได้มาจากงานหรอก มันมาจากจิตใจที่มันวิ่งไปข้างหน้าตลอดเวลา มันไม่เคยได้หยุดพักเลย พระอาจารย์อธิบายให้ฟังว่า ชีวิตของคนเราเหมือนการวิ่งมาราธอนที่ไม่มีเส้นชัย เราวิ่ง วิ่ง วิ่ง เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่พอถึงแล้วเราก็ตั้งเป้าหมายใหม่ และก็วิ่งต่อไปอีกไม่มีวันหยุด คุณวิทย์ฟังแล้วก็รู้สึกเหมือนมีใครมาแกะกล่องความรู้สึกที่เก็บไว้ในใจ แล้วผมจะทำยังไงดีครับหลวงพ่อ ผมรู้สึกว่าตัวเองหลงทาง ไม่รู้จะหาทางออกยังไง พระอาจารย์ยิ้มแล้วพูดว่า ทางออกของโยม มันไม่ได้อยู่ข้างหน้า แต่มันอยู่ตรงนี้ ตรงที่โยมกำลังยืนอยู่ การภาวนา มันไม่ใช่เรื่องของการทำอะไรให้มากมาย แต่มันคือการไม่ทำอะไร ปล่อยให้จิตใจมันได้พักบ้าง คำพูดนั้นทำให้คุณวิทย์คิดหนัก เขาไม่เข้าใจว่าการไม่ทำอะไรจะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ยังไง คุณวิทย์กลับบ้านไปด้วยความสงสัยเต็มไปหมด เขาพยายามทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ แต่ก็ทำไม่ได้ ความคิดในหัวของเขายังคงวิ่งไปมาไม่หยุด เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว ความกังวล ความเครียด มันเข้ามาปะปนกันจนมั่วไปหมด เขาจึงกลับไปหาพระอาจารย์อีกครั้ง หลวงพ่อครับ ผมทำไม่ได้เลย ความคิดมันไม่ยอมหยุดเลย คุณวิทย์พูดด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยหน่าย พระอาจารย์ไม่ได้ตำหนิ แต่กลับยิ้มให้แล้วพูดว่า โยม ไม่ต้องพยายามให้ความคิดมันหยุด เพราะมันจะยิ่งไม่หยุด หน้าที่ของเราไม่ใช่การบังคับความคิด แต่เป็นการเฝ้าดูมัน เหมือนดูเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า เราแค่รู้ว่ามันมา แล้วก็รู้ว่ามันไป โดยไม่ต้องไปยุ่งกับมัน วันนี้ผมจะให้การบ้านโยมไปหนึ่งอย่าง ง่ายๆ ทุกครั้งที่โยมรู้สึกว่าความคิดมันวุ่นวาย ให้โยมลองหันกลับมาดู ว่าตอนนี้โยมกำลังทำอะไรอยู่ แค่นั้นแหละ คุณวิทย์ไม่เข้าใจ แต่มันเป็นวิธีที่ง่ายจนน่าแปลกใจ เขาจึงลองทำตาม วันรุ่งขึ้น ขณะที่เขากำลังนั่งทำงานอยู่ ความคิดเรื่องงานก็เข้ามาในหัวไม่หยุด เขานึกถึงคำพูดของพระอาจารย์ แล้วลองหันกลับมาดู อ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังพิมพ์งานอยู่ กำลังพิมพ์รายงาน
ความคิดมันไม่ได้หายไป แต่มันเหมือนเบาลง เหมือนเราได้ก้าวออกมาจากวังวนความคิด แล้วมองมันจากมุมที่ไกลออกไป
เขาเริ่มทำแบบนี้บ่อยขึ้น ทุกครั้งที่รู้สึกว่าใจมันว้าวุ่น เขาก็จะหยุด แล้วหันกลับมาดู ตอนนี้ฉันกำลังกินข้าว ตอนนี้ฉันกำลังเดิน ตอนนี้ฉันกำลังอาบน้ำ การทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการปลุกตัวเองให้ตื่นจากภวังค์ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน คุณวิทย์เริ่มสังเกตว่า เมื่อเขามีสติอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ ความคิดฟุ้งซ่านมันก็เข้ามาน้อยลง นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการภาวนาฉบับคนขี้เกียจ มันไม่ใช่เรื่องของการไปนั่งหลับตา แต่เป็นการลืมตาและอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ท่านผู้ฟังครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกเหนื่อย กำลังรู้สึกหมดหวัง กำลังมองหาทางลัดสู่ความสุข ผมอยากให้คุณลองฟังเรื่องราวของคุณวิทย์ให้จบ และเมื่อคุณวิทย์เริ่มฝึกฝนการหันกลับมาดูอย่างสม่ำเสมอ สิ่งมหัศจรรย์ก็เริ่มเกิดขึ้น เขาค้นพบว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆที่เขาเคยทำอย่างเร่งรีบ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มกาแฟยามเช้า การเดินไปขึ้นรถไฟฟ้า หรือแม้แต่การล้างจาน กลับกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการภาวนาที่ทรงพลัง มันไม่ใช่การภาวนาที่ต้องนั่งหลับตา แต่เป็นการภาวนาด้วยการลืมตา และอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ คุณวิทย์เริ่มดื่มกาแฟอย่างช้าๆ สัมผัสถึงความร้อนจากแก้ว กลิ่นหอมกรุ่นที่ลอยขึ้นมา รสชาติขมปนหวานที่แตะปลายลิ้น เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องงาน ไม่ได้กังวลถึงเรื่องอนาคต แต่เขารับรู้แค่ว่า ตอนนี้เขากำลังดื่มกาแฟอยู่ การดื่มกาแฟของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่การเติมคาเฟอีนเข้าร่างกาย แต่มันคือการกลับมาอยู่กับตัวเอง นี่คือหลักการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ที่กล่าวถึงการตั้งสติกำหนดรู้กาย เวทนา จิต และธรรม การที่เรารับรู้ถึงการหายใจเข้าออก การก้าวเดิน การเคลื่อนไหวของร่างกาย คือการฝึกฝนกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการพิจารณากายในกาย คุณวิทย์ไม่ได้สวดมนต์ ไม่ได้นั่งสมาธิแบบจริงจัง
แต่เขานำหลักธรรมนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเขาเดินไปทำงาน เขาไม่ได้เดินไปอย่างรีบเร่งเหมือนเคย แต่เขารับรู้ถึงการก้าวเดินของตนเอง เท้าที่กระทบกับพื้นถนน สายลมที่พัดผ่าน ผู้คนรอบข้างที่เดินสวนกัน การเดินของเขาในวันนี้ไม่ต่างอะไรกับการเดินจงกรมของพระภิกษุสงฆ์ แต่เป็นเดินจงกรมในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวของพระสารีบุตร เมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นนักบวชในสำนักสัญชัยปริพาชก วันหนึ่ง ท่านได้พบกับพระอัสสชิ หนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ที่กำลังเดินบิณฑบาต พระสารีบุตรเห็นอาการสงบเสงี่ยม ความน่าเลื่อมใสของพระอัสสชิ จึงเข้าไปสอบถาม ดูก่อนท่าน อินทรีย์ของท่านผ่องใส ผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ยิ่งนัก ท่านบวชอุทิศใคร ศาสดาของท่านคือใคร พระอัสสชิไม่ต้องการกล่าวอ้างคุณวิเศษของพระพุทธเจ้าทั้งหมด จึงกล่าวแต่เพียงสั้นๆว่า สิ่งใดเกิดแต่เหตุ สิ่งนั้นย่อมดับเพราะเหตุ พระตถาคตตรัสสอนอย่างนี้ คำสอนสั้นๆนี้ทำให้พระสารีบุตรได้ดวงตาเห็นธรรม เพราะท่านได้เข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกล้วนมีเหตุปัจจัย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เฉกเช่นเดียวกับความทุกข์ในใจของคุณวิทย์ มันก็มีเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยคือ การที่จิตใจของเขาไม่เคยหยุดพัก มันวิ่งไปในอดีตและอนาคต จนลืมที่จะอยู่กับปัจจุบัน การที่เขาหันกลับมาดูเป็นการตักเหตุปัจจัยที่ทำให้ใจของเขาวุ่นวาย คุณวิทย์เริ่มสังเกตเห็นว่าเมื่อเขามีสติ ปัญหาต่างๆที่เคยดูยุ่งเหยิง ก็ดูเหมือนจะคลี่คลายลง เขาเคยเครียดกับงานที่ทำไม่ทัน แต่เมื่อเขามีสติ เขาจะวางแผนงานได้ดีขึ้น และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เขาเคยโมโหง่าย แต่เมื่อเขามีสติ เขาจะรับรู้อารมณ์โกรธที่เกิดขึ้น แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า มันคือการฝึกฝนจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการพิจารณาจิตในจิต นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่า ทุกอย่างเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ในนิทานชาดก เรื่องอุรคะชาดก กล่าวถึงนาคตนหนึ่งที่มีความสุขุม สงบ และไม่แสดงความโกรธออกมาให้ใครเห็น วันหนึ่ง เมื่อนาคนั้นถูกผู้คนทำร้าย มันกลับนิ่งสงบ ไม่โต้ตอบ เพราะมันเข้าใจในสัจธรรมว่า ความโกรธ ความพยาบาท ไม่เคยสร้างผลดีให้กับใคร
คุณวิทย์ก็เช่นกัน เขาเริ่มที่จะเข้าใจสัจธรรมนี้ ว่าความวุ่นวายในใจของเขาไม่เคยสร้างผลดี แต่มีแต่จะทำให้เขาเหนื่อยล้า การที่เขามีสติไม่ใช่เพื่อจะทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่เพื่อที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบ และรับมือกับมันได้อย่างเข้าใจ เขาไม่ได้เป็นคนที่ดีขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เขาเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวัน เมื่อคุณวิทย์เข้าใจแล้วว่า การภาวนาไม่ใช่เรื่องของคนที่มีเวลาว่าง แต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกขณะจิต เขาก็เริ่มนำเอาหลักการง่ายๆเหล่านี้ มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน จนกลายเป็นนิสัย เขาไม่ได้นั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่เขาเปลี่ยนการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ทำอยู่ทุกวัน ให้กลายเป็นการภาวนา คุณวิทย์ตั้งกฎให้ตัวเองง่ายๆสามข้อ เพื่อให้การปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องสนุกและทำได้จริง คือ หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก ทุกครั้งที่เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก่อนที่จะไถฟีด ก่อนที่จะตอบข้อความ เขาจะหยุดและหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แค่หนึ่งหรือสองครั้ง การทำแบบนี้ไม่ใช่แค่การหายใจเพื่อหายใจ แต่มันคือการกลับมาอยู่กับตัวเอง การกลับมาอยู่กับลมหายใจที่เป็นของจริง ไม่ใช่โลกเสมือนในโทรศัพท์ เมื่อใดก็ตามที่เราอยู่กับลมหายใจ จิตใจจะสงบลง ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวของพระพุทธเจ้า ทรงสอนเรื่องอานาปานสติ หรือการกำหนดลมหายใจเข้าออก พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุเจริญอานาปานสติอย่างนี้ ย่อมมีสติสัมปชัญญะ จิตของเธอย่อมตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว พระองค์ไม่ได้สอนให้เราหายใจแบบพิเศษอะไร แต่สอนให้เราแค่รู้ว่ากำลังหายใจอยู่ การหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า การหายใจออก รู้ว่าหายใจออก
คุณวิทย์นำหลักการนี้มาประยุกต์ใช้ในทุกๆขณะที่เขากำลังจะเปลี่ยนการกระทำ เปลี่ยนจากทำงานไปกินข้าว เปลี่ยนจากการเดินไปนั่ง เปลี่ยนจากคุยกับคนหนึ่งไปคุยกับอีกคนหนึ่ง เขาจะหยุดแล้วหายใจเข้าออกหนึ่งครั้ง เป็นการทำสมาธิแบบง่ายที่สุด สอง หนึ่งนาทีแห่งสติ ทุกๆชั่วโมง เขาจะตั้งนาฬิกาเตือน เมื่อนาฬิกาเตือนดังขึ้น เขาจะหยุดทุกอย่างที่ทำอยู่ แล้วกลับมาอยู่กับตัวเองหนึ่งนาที หนึ่งนาทีนี้ เขาอาจจะแค่มองไปนอกหน้าต่าง รับรู้ถึงต้นไม้ที่กำลังไหวตามลม มองเห็นผู้คนที่กำลังเดินไปมา หรือแค่หลับตา แล้วรับรู้ถึงเสียงต่างๆ รอบตัว เสียงแอร์ เสียงรถยนต์ เสียงผู้คนพูดคุยกัน เขาไม่ได้พยายามจะทำให้ทุกอย่างเงียบสงบ แต่เขากำลังยอมรับความวุ่นวายที่เกิดขึ้น และรับรู้ว่ามันเป็นแค่เสียง ไม่ใช่อารมณ์ ในนิทานชาดก เรื่องเตมิยะชาดก กล่าวถึงพระเตมี ที่ทรงแสร้งทำเป็นใบ้ เพื่อให้รอดพ้นจากการขึ้นครองราชย์ ท่านทรงใช้ความเงียบในการฝึกสมาธิ และทรงชนะความปรารถนาในอำนาจได้ คุณวิทย์ไม่ได้ใบ้ แต่เขาใช้ความเงียบสงบหนึ่งนาที เพื่อที่จะชนะความวุ่นวายในใจของตัวเอง หนึ่งนาทีแห่งสติทำให้เขามีพลังงานที่จะทำงานต่อได้ และทำให้ความคิดต่างๆ ที่เคยดูยุ่งเหยิง กลับเป็นระเบียบมากขึ้น สาม อิ่มท้อง อิ่มใจ คุณวิทย์ไม่ได้กินอาหารเพียงเพื่อให้อิ่มท้องอีกต่อไป ก่อนจะเริ่มกิน เขาจะมองอาหารตรงหน้าอย่างพินิจพิจารณา รับรู้ถึงสีสัน กลิ่นหอม ความอุดมสมบูรณ์ของอาหาร เมื่อตักอาหารเข้าปาก เขาจะเคี้ยวอย่างช้าๆ รับรู้ถึงรสชาติ เนื้อสัมผัส ความกรอบ ความนุ่ม และกลืนอย่างช้าๆ การกินของเขาไม่ต่างอะไรกับการกินของพระปตาจาราเถรี ในครั้งที่ท่านยังเป็นคฤหัสถ์ ท่านเคยเป็นหญิงเศรษฐีที่มีความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัส แต่เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ท่านได้บรรลุธรรม การที่ท่านบรรลุธรรม ส่วนหนึ่งมาจากการใช้สติในทุกขณะจิต แม้กระทั่งการเดิน การกิน การนอน
คุณวิทย์เริ่มเข้าใจว่าการที่เรามีสติอยู่กับอาหารที่เรากิน ไม่ใช่แค่การกินเพื่อให้อิ่ม แต่เป็นการให้เกียรติกับอาหาร และเป็นการให้เกียรติกับตัวเองที่ได้ใช้ร่างกายนี้ในการรับรู้รสชาติ การทำแบบนี้ทำให้เขากินได้ช้าลง กินได้น้อยลง และรู้สึกอิ่มได้เร็วกว่าเดิม เพราะเขาไม่ได้กินตามความอยาก แต่กินตามความต้องการของร่างกาย ทั้งหมดนี้คือการภาวนาแบบง่ายๆ ที่คุณวิทย์ได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน คุณวิทย์ไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ แต่เขาได้ค้นพบชีวิตเดิมในมุมมองใหม่ จากคนที่เคยมองหาความสุขจากภายนอก จากความสำเร็จในหน้าที่การงาน จากทรัพย์สินเงินทอง เขากลับมาพบว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่มันอยู่กับเขามาโดยตลอด ในทุกๆขณะที่เขามีลมหายใจ การภาวนาฉบับคนขี้เกียจไม่ได้สอนให้เขาเป็นคนเก่งขึ้น รวยขึ้น หรือมีชื่อเสียงขึ้น แต่มันสอนให้เขาเป็นคนที่มีความสุขขึ้นกับทุกสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว ในพุทธประวัติมีตอนหนึ่งที่กล่าวถึงพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา อดอาหาร ทรมานตนเองจนร่างกายผ่ายผอม แต่ก็ไม่พบหนทางแห่งความหลุดพ้น จนกระทั่งพระองค์ได้ตระหนักว่าการทรมานตนเองไม่ใช่หนทางแห่งความสงบ แต่เป็นทางสายกลางที่อยู่ระหว่างความฟุ้งเฟ้อและความยากลำบากต่างหาก การภาวนาฉบับคนขี้เกียจก็เช่นกัน มันคือทางสายกลางที่ไม่ต้องพยายามมากจนเกินไป และไม่ปล่อยปละละเลย แต่เป็นการใช้สติอย่างพอดีในทุกๆขณะ ท่านผู้ฟังครับ หากคุณได้ลองนำเอาวิธีการง่ายๆของคุณวิทย์ไปปรับใช้กับชีวิต คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่า เมื่อคุณล้างจานอย่างมีสติ จานที่เคยดูเป็นงานที่น่าเบื่อ จะกลายเป็นงานศิลปะ เมื่อคุณเดินอย่างมีสติ คุณจะเห็นดอกไม้ข้างทางที่เคยเดินผ่านไป โดยไม่เคยเห็น เมื่อคุณดื่มกาแฟอย่างมีสติ รสชาติของมันจะอร่อยกว่าที่เคย ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของสติ
ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการบังคับ แต่เกิดจากการยอมรับและอยู่กับปัจจุบัน เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการภาวนา แต่เราลืมมันไป หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปค้นหามันจากที่ไหนไกล แต่เป็นการรื้อฟื้นความสามารถนี้ให้กลับมาอีกครั้ง และในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยบทกวีสั้นๆ บทหนึ่ง ที่ได้ฟังมาจากพระอาจารย์รูปหนึ่ง เราเดินทางเพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง แต่เราลืมไปว่า เส้นทางที่เราเดินทาง ก็คือการเดินทาง เรากำลังมองหาความสุขในอนาคต แต่เราลืมไปว่า ปัจจุบันคืออนาคตของเมื่อวาน ขอให้ทุกคนมีความสุข สงบ และตระหนักว่า ความสุขที่แท้จริง อยู่กับเรามาโดยตลอด สวัสดีครับ